สวัสดีคนวันเสาร์ค่ะ ดวงรายสัปดาห์ 23 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคม ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทด้านล่างนะคะ เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท คนวันเสาร์นะ ช่วงสัปดาห์นี้จู้จี้จุกจิก คุณหรือเปล่า คุณหรือเปล่าจู้จี้จุกจิกกวนใจอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้จอมบงการพระราชินีนั่งบัลลังก์สั่งการคนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นคนนั้นต้องทำแบบนี้นะ อาจารย์จะบอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากมันปวดหัวทำหน้าที่ของเราก็พอละส่วนเรื่องของงานว่ากันด้วยเรื่องของงานส่วนคนในบ้านบุตรหลานบริวารอะไรใครจะไปไหนทำอะไรก็ไม่ต้องไปจู้จี้จุกจิกกับเขาสำหรับคนที่ทำงานประจำช่วงนี้มีโอกาสได้ยินข่าวดีหรือ มีความหวังในการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนได้ปรับขึ้นเงินเดือนความหมายค่อนข้างดีแต่ช่วงนี้ใจร้อนไปนิดนึงใจร้อนบ้าบิ่นมุทะลุวู่วามจริงๆความขยันความตั้งใจความทะเยอทะยานของคนวันเสาร์ดีเพราะว่าคนวันเสาร์อะดวงมันสู้อยู่แล้วไงเพราะว่าเราต้องเหนื่อยตลอดเราไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายเนี่ยอัศวินขี่ม้าทวนกระแสลมแต่อาจารย์ก็จะบอกว่า ชีวิตอะ บางทีมันก็เหมือนกีฬานะ จังหวะไหนควรจะเดินเกมรุกจังหวะไหนควรจะถอยมาตั้งรับคุณต้องดูให้ดีเพราะว่าบางทีถ้าคุณจะบ้าพลังกับทุกอย่างเนี่ยไม่ดูจังหวะจะโคนไม่ดูกาลเทศะเลยคุณอาจจะเหนื่อยหรือว่าความบ้าบิ่นความใจร้อนอาจจะทำให้เกิดปัญหาช่วงนี้การตื่นเต้นตื่นตัวเป็นสิ่งที่ดีลูกน้องบริวารเขาก็เอาด้วยกับคุณทุกคนให้ความร่วมมือดังนั้น ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าค่อนข้างโดดเด่นในช่วงสัปดาห์นี้รวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะขยับขยายอยากจะทำอะไรเพิ่มทำได้ความหมายไพ่ค่อนข้างดีส่วนในเรื่องของ เซนส์ มีเรื่องเซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นช่วงนี้ขับรถขับราต้องระมัดระวังนะความหมายไพ่อะเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างบางครั้งคนวันเสาร์ก็ใจร้อนฉุนเฉียวมันอาจจะไม่เป็นอะไรเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่มันเฉียวมันชนขึ้นมามันเสียเวลาเสียอารมณ์หงุดหงิดด้วยนะอันนี้ต้องระวังเพราะว่ามันรวมไปถึงเรื่องของการเงินแทนที่มันจะไม่ต้องเสียเงินเนี่ยบางทีมันกลับไปเสียเงินเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือว่าเสียเงินเพราะความใจร้อนแต่ก็ เหมือนจะมีทุกขลาภนะ เซนส์เนี่ย เซนส์ว่าวันนี้จะถูกหวยเนี่ยซื้อหวยได้เลยได้การเงินในสัปดาห์นี้โดยรวมไม่ได้แย่เพราะว่าคุณคือนักวางแผนที่ดีอยู่แล้ววางแผนให้ดีบริหารจัดการให้ดีอาจารย์มองว่าไม่มีอะไรต้องกังวลสามารถที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แล้วก็การเงินถ้ารอคอยอะไรอยู่มีโอกาสได้นะอย่างน้อยนะเห็นไหมคนยืนรออะไรบางอย่างนะเห็นเรือลิบๆอยู่ไกลๆรู้ว่ายังไงก็ได้แต่บางทีอาจจะช้านิดนึงก็อย่าใจร้อนก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาความรักช่วงนี้นะวุ่นวายเหมือนกันนะ อย่าไปคาดหวังค่ะ คนมีคู่เนี่ยอย่าไปคาดหวัง ต้องเป็นแบบนั้นต้องทำแบบนี้ บางคนไม่ใช่กับผัวอย่างเดียวนะ บางคนไม่ใช่จู้จี้กับเมียอย่างเดียวนะ แต่จู้จี้กับทุกคนในบ้านนะ ต้องสั่งการต้องบงการให้เขาได้ดั่งใจ เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนที่น่ารำคาญนะ แล้วบางกรณีอ่ะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหงุดหงิดอย่างเงี้ย มันจะเกิดการประทะนะ Knight of Swords เนี่ย มันเป็นการถือดาบพุ่งเข้าใส่กัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังปากเสียงด้วย สำหรับคนโสด ถ้ายังไม่อยากมีใคร อยู่คนเดียวไปก่อน คนวันเสาร์อะเป็นคนมั่นใจในตัวเอง โฟกัสไปที่เรื่องของการงาน ตอนนี้ยังไม่อยากเอาอะไรแล้ว เอาแค่เรื่องงานก่อนก็ได้ เพราะบางทีคนที่มีเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นสถานการณ์ที่ว่ามาไวไปไว มาป๊บแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะ หายหัวไปอีกละ จะเป็นแบบนั้นนะ ช่วงนี้หลักๆระมัดระวังปวดหลังปวดเอว ปวดหลังปวดเอวเนี่ย ปวดกระดูกก้นกบนะ ต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึง เพราะว่าบางคนนั่งนาน ทำงานอย่างเดียวนั่งตลอด หรือบางคนขับรถไกล ขับรถเป็นระยะเวลานานนะ เลขมงคล สำหรับคนวันเสาร์คือเลข 3 สีมงคลคือสีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีแดง สัปดาห์นี้สีแดงโดดเด่นเกือบทุกวัน สีแดงเป็นสีนำโชคนะ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงช่วงนี้ก็ อันนี้โดยเฉพาะคนที่เดินทางบ่อยๆนะ อย่าลืมไหว้แม่ย่านาง แม่ย่านางให้โชคให้ลาภ แล้วก็สำหรับ 1 มีนาคม ดาวพระเสาร์ย้าย อาจารย์จุดเทียน 3 เล่ม ลดเคราะห์ สืบชะตา แล้วก็รับโชค ใครสนใจร่วมพิธีนะ อาจารย์จัดการให้แบบพิธีกรรมล้านนานะ ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทมานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ